ดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือผลกระทบ ต่อสุขภาพของ PM 2.5 นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ถ้าระยะสั้นจากการสัมผัสระยะสั้นทำให้เกิดทางเดินหายใจอักเสบหายใจลำบาก แสบจมูกไอมีเสมหะแน่นหน้าอกถุงลม แฟบ สมรรถภาพของปอดลดลงภูมิแพ้และหืดกำเริบอะไรพวกนี้ การที่สองช่วยทำลายภูมิคุ้มกัน เกิดจากการติดเชื้อในปอดและทางเดินหายใจได้ง่าย เช่นเกิดไข้หวัดใหญ่หลอดลมอักเสบ หูอักเสบอะไรพวกนี้ง่ายขึ้นนะครับ พัฒนาการเด็ก จะล่าช้าลง แล้วก็อีกประการคือผลต่อ ระบบสืบพันธุ์ทำให้มีบุตรยากขึ้น เห็นหรือยังว่า อันตราย ถ้าสัมผัสในระยะยาวทำให้เกิดมะเร็งปอด เกิดการอักเสบของเส้นเลือด อักเสบของหลอดเลือดอะไรพวกนี้เกิดโรคหัวใจขาดเลือดโรคอัมพาตโรคหลอดเลือดสมองความดันโลหิตสูงเบาหวานอะไรพวกนี้นะครับ ยังทำให้เกิดโรคหลอดลมอักเสบ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรังหลอดลมอักเสบเรื้อรังอะไรพวกนี้ แล้วเกิดโรคผิวหนังหรือตาอักเสบ ผิวมีจุดด่างดำและรอยย่นดูแก่กว่าวัยนะครับ นี้แต่ละคน <coughs> จะมีความเสี่ยงของการเกิด ผลกระทบจาก PM 2.5 ต่างกันนะครับ เนื่องด้วยปัจจัยก็คือแหล่งกำเนิดของฝุ่นละอองการเผาผลาญจากเครื่องยนต์การเกษตรหรือแม้แต่การเผาผลาญ จาก เผาผลาญการทำอาหารปรุงอาหารในครอบครัวอะไรพวกนี้ การพัดพาและการแปรสภาพของมลพิษเช่นฤดูหนาวอากาศสภาพแห้ง ความกดอากาศสูงท้องฟ้าปิดสภาพอากาศ สงบ นิ่งไม่กระจายอะไรพวกนี้จะเกิดสะสมทำให้ระดับมลพิษสูงกว่าปกติ หรือว่าสภาพของผู้รับมลพิษกลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาสุขภาพ จากมลพิษ PM 2.5 ได้แก่เด็กผู้หญิงตั้งครรภ์ ทารกคลอดก่อนกำหนดทารกคลอดน้ำหนักน้อยกว่า 2.5 กิโลกรัม ผู้ป่วย ที่ ต้องเจาะคอผู้ป่วยโรคหอบหืดโรคภูมิแพ้คนชราอะไรพวกนี้เป็นกลุ่มเสี่ยง นอกจากนี้อาชีพและกิจกรรมการเดินทางที่ตั้งโรงเรียนที่ทำงานและที่พักพวกนี้ส่งผลกระทบต่อระดับมลพิษที่ได้รับและความรุนแรงของ อาการของแต่ละคน นะครับ กลุ่มไหนที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษก็คือกลุ่มเด็ก เพราะเด็กภูมิต้านทานไม่ค่อยดี นะครับชอบเล่นกลางแจ้งมีโอกาสสูดรับฝุ่นมากขึ้น ผู้ป่วยโรคหอบหืดมีความไวต่อการกระตุ้นจากฝุ่น PM 2.5 อะไรพวกนี้ หรือจากสารก่อภูมิแพ้ทั้งหลายทำให้มีสภาพปอด การทำงานของ ปอดลดลงเกิดหอบหืดกำเริบและเพิ่มความเสี่ยงการเข้าต้องรับการรักษาในห้องฉุกเฉินหรือว่าห้อง ICU อะไรพวกนี้ ผู้หญิงตั้งครรภ์ก็มีความเสี่ยงทำให้ทารกในครรภ์เติบโตช้าตัวเล็ก แล้วก็คลอดก่อนกำหนด นะครับ ถ้าสัมผัสฝุ่นมลพิษในช่วงไตรมาสที่ 3 อาจเกิดคลอดก่อนกำหนดอย่างที่ว่า คนชรายังพบ PM 2.5 เป็นสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตโดยมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น 1.5 เท่าเลย นะครับ แหล่งกำเนิด PM 2.5 ในบ้านมีที่ไหนมีบุหรี่ที่เราสูบ ปรินเตอร์เครื่องถ่ายเอกสารอะไรพวกนี้การทำครัวในบ้านเตาถ่านจุดธูปจุดยากันยุงอะไรพวกนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น ต้องระวัง PM 2.5 ทีนี้ฝุ่น PM 2.5 นี่มีขนาดเล็กเส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกิน 2.5 ไมครอน นะครับ เล็กกว่าเส้นผมถึง 20 เท่าเวลาเข้าสู่ร่างกายโดยเฉพาะทางระบบทางเดินหายใจและปอดและพวกนี้ อันตรายจากฝุ่น PM 2.5 เมื่อมีการเพิ่มขึ้นของ PM 2.5 ทุก 10 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร จะเพิ่ม อะไรบ้าง เพิ่มอัตราการเจ็บป่วยเพิ่มขึ้น 0.38% ถ้า การเพิ่มของฝุ่น PM 2.5 ทุก 10 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เพิ่มสมรรถภาพทำให้ลดสมรรถภาพการทำงานของปอด ถึง 3.5 cc นะครับการเจริญเติบโตของปอดลดลง 1.4 cc ต่อปี ยังเพิ่มอัตราการเสียชีวิตในผู้ป่วยโรคปอดถึง 6% เพิ่มอัตราการเสียชีวิตในผู้ป่วยโรคมะเร็ง 8% เพิ่มอัตราการเสียชีวิตในผู้ป่วยโรคหัวใจ 4% ที่สำคัญคือผู้ป่วยตั้งครรภ์ ถ้าสูดเข้าไปจะส่งผล กระทบต่อทารกในครรภ์ดังกล่าวมาแล้ว นะครับวิธีป้องกัน PM 2.5 สามารถทำได้โดยใส่หน้าสวมหน้ากากอนามัย รุ่นที่สามารถป้องกันฝุ่น PM 2.5 ทุกครั้งที่ออกนอกบ้าน เลี่ยงการอยู่ในที่ที่มลพิษ ทางอากาศสูง ปิดหน้าต่างและประตูให้สนิทเพื่อป้องกันไม่ให้ PM 2.5 เข้ามาในบ้าน ปลูกต้นไม้ในบ้านและรอบบ้านเพื่อดูดซับ PM 2.5 หากมีอาการผิดปกติเช่นไอจามหายใจลำบากควรรีบปรึกษาแพทย์ทันที นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังอย่างมาก มีผลต่อสุขภาพและก็อันตรายมากนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ